สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้คำหล้าปาแอ่วนะเจ้า จะปามาดูเปิ้นฟ้อนถวายพญางำเมืองตี้จังหวัดพะเยาเจ้า ก่อนตี้เฮาจะไปผ่อเปิ้นฟ้อนเป๋นขบวนนะเจ้า เฮาก็มาดูโรงทานกั๋นก่อนนะเจ้า คำหล้ามาเถิงตี้ลานอนุสาวรีย์พญางำเมือง อยู่ตี้ประมาณ 16 นาฬิกานะเจ้า เปิ้นก็บอกว่าเดินไปดูโรงทานก่อนนะเจ้า โรงทานอยู่ตี้หลังอนุสาวรีย์นะเจ้า คำหล้าก็เดินมาดูเนาะว่าเปิ้นมีอะหยังกั๋นหรือเปล่านะเจ้า ปรากฏว่าต๋อนนี้มีโรงทานเยอะแยะมากมายนะเจ้า มีตึงของกิ๋น ของน้ำ เป๋นน้ำ เป๋นอาหารนะเจ้า สาวๆ มีตึงสาวจี๋ สาวน้อยนะเจ้า มีหมดเลยนะเจ้า จ้างฟ้อนนะเจ้า อันนี้หัวหน้าทศนะเจ้า จากโยธาจังหวัดพะเยานะเจ้า เปิ้นก็มาแจกไอติมนะเจ้า บุญนักศักดิ์ใหญ่นะเจ้า อันนี้ก็สำนักงานของ สสจ. นะเจ้า แล้วก็อัยการตวยนะเจ้า คำหล้าฮู้จักเป๋นบางคนนะเจ้าเนาะ เปิ้นก็เอาน้ำส้มมาแจกกั๋นนะเจ้า แจกม่วนๆ นะเจ้า เพราะว่าอากาศมันฮ้อนนะเจ้าเนาะ มีตึงน้ำดื่ม มีตึงอาหารนะเจ้า มีตึงผัดไทย จากนั้นนะเจ้า เฮาไปสำรวจแล้วนะเจ้า เฮาก็มาดูขบวนกั๋นต่อนะเจ้า ขบวนเริ่มเข้าสู่ลานอนุสาวรีย์พญางำเมืองแล้วนะเจ้า จ้างฟ้อนนี่ก็งามๆ นะเจ้า อะลอดต๊อดแต๊ดนะเจ้า เป๋นสาวน้อยสาวจี๋มีหมดเลยนะเจ้า มีสาวสูงวัยตวยนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นน้องๆ จากโรงเรียนฟ้ากวานวิทยาคมนะเจ้า ก็มาแห่ก๋องจะอี้ละเจ้า มาต๋ามขบวนนะเจ้า เพราะว่าทุกๆ วันตี้ 5 นะเจ้า จะเป๋นวัน 5 มีนานะเจ้า จะเป๋นวันตี้ตางพะเยานะเจ้า จัดบวงสรวงพญางำเมืองทุกๆ ปี๋นะเจ้า ช่วงเจ๊าเปิ้นก็จะมีก๋านแห่ มีก๋านเปลี่ยนผ้าผูกเอวนะเจ้า อันนี้ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะเจ้า เปิ้นก็อยู่ในขบวนตวยเนาะ รวมเถิงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ นะเจ้า ก็ถือพานพุ่มเนาะ เพื่อเอามาถวายสักการะพญางำเมืองของเฮานะเจ้า ผู้ปกปักฮักษาจังหวัดพะเยามาอย่างช้านานนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นสีชมพูหมดเลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวคนก็จะเห็นว่าทำไมตึงลานตึงงานนี่จะเป๋นสีชมพูหมดเลยนะเจ้า คำหล้าขอบอกเลยนะเจ้าว่า สีชมพูหรือสีบานเย็นนะเจ้า เป๋นสีประจ๋ำจังหวัดพะเยานะเจ้า อี่น้องนี่ก็หน้าต๋าอ่องต่องนะเจ้า คำหล้าหันแล้วก็น่าฮักดีนะเจ้า สาวพะเยานี่งามนักขนาดนะเจ้า หน้าต๋าก็ดีดีนะเจ้า อันนี้ก็ในส่วนของเทศบาลนะเจ้า เทศบาลถ้าจ๋ำบ่ผิดก็น่าจะบ้านต่อมนะเจ้า ก็มีท่านนายกเปิ้นเดินร่วมมาตวยนะเจ้า ตังหลังนี่ก็เป๋นวิถีของจาวบ้านนะเจ้า ก็มีก๋านตอดฮงตอดแห ตกจงตกจ๋ำนะเจ้า ก็อู้เถิงวิถีชีวิตของจาวพะเยานะเจ้า ก็มีลำน้ำกว๊านเนาะ เป๋นแหล่งชีวิตของคนในจังหวัดพะเยานะเจ้า ตี้ใจ๊ทำมาหากิ๋นหล่อเลี้ยง รู้สึกว่าเป๋นสายน้ำของคนพะเยาเลยนะเจ้า ทั้งน้ำประปา ทั้งเกษตรกรรมนะเจ้า แล้วก็ทั้งก๋านประมงนะเจ้า ก็อาศัยกว๊านพะเยาเป๋นหลักนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า เฮาก็เห็นงามๆ จะอี้นะเจ้า บ่ใจ้ว่ามาแต่งงานหรือว่าไปธีมเจ้าสาวนะเจ้า เปิ้นก็จัดแบบเต็มยศเลยนะเจ้า เพื่องานประจำปีของพญางำเมืองนะเจ้า ในงานนะเจ้า วันนี้เปิ้นก็จะฟ้อนถวายนะเจ้า แล้วก็จะมีโรงทาน แล้วต๋อนแลงมานะเจ้า ก็จะมีงานพ่อขุนนะเจ้า หรือว่างานกาชาดของจังหวัดพะเยานะเจ้า ตั้งตี้สวนสุขภาพจังหวัดพะเยานะเจ้า ตรงนี้ก็จะมีชนเผ่าตวยนะเจ้า ชนเผ่านี้ก็จะอยู่ตี้อำเภอแม่ใจนะเจ้า อำเภอดอกคำใต้ อำเภอปง เชียงม่วนนะเจ้า ก็จะมีไทดำนะเจ้า เป๋นคนไตนะเจ้า คนไต คนลื้อนะเจ้า มีหมดเลยนะเจ้า ในจังหวัดพะเยานี่ก็มีหลายชนเผ่าชนชาตินะเจ้า แต่ว่าทุกคนมีหัวใจ๋ของความเป๋นไทยเหมือนกั๋นหมดเลยเจ้า ขบวนนี้เปิ้นก็ก๋ำตุงนะเจ้า งามๆ เนาะ ก๋ำตุงเข้ามานี่ก็สวยมากเลยนะเจ้า เวลาถ่ายรูปออกมานี่ก็จะสวยสดงดงามนะเจ้า บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของคนตังเหนือเนาะ คนตังเหนือนี่เวลาเปิ้นมีงานมีก๋านนี่เปิ้นก็จะก๋ำตุง แห่ตุง หรือว่าปักตุงนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นสาวๆ นะเจ้า สาวสาวสอง งามพีรีนะเจ้า อดถามบ่ได้มาจากไหน ก็บอกว่ามาจากพะเยานี่ละเจ้า นั่นก็หมายถึงว่ามาจากอำเภอเมืองพะเยานี่ละเจ้า ก็ถามไปถามมา น้องมาจากไหนนะเจ้า เปิ้นก็บอกมาจากพะเยา <laughs> ก็ต๋ามนั้นนะเจ้า อันนี้เปิ้นก่ำลังเดินขบวนเข้ามาในกว๊านพะเยานะเจ้า ก็จะมีชุดหลากหลายสีนะเจ้า แล้วแต่ว่าอำเภอไหนเปิ้นจะใส่เสื้อสีอะหยังนะเจ้า อย่างเทศบาลนะเจ้า หรือว่าจ้างฟ้อนนะเจ้า ส่วนมากก็จะเป๋นสีชมพูหมดเลยนะเจ้า เพราะว่าสีชมพูสีบานเย็นเนี่ยจะเป๋นสีประจ๋ำจังหวัดเนาะ แต่ว่าคาดเปิ้นจะเอาสีหยังก็แล้วแต่นะเจ้า แต่ว่าชุดนี้ตี้เปิ้นเอามาเดินขบวนนี่ก็แล้วแต่หมู่บ้านนะเจ้า แล้วแต่อำเภอเนาะว่าเปิ้นจะเลือกอะหยังนะเจ้า ก็ต๋ามนั้นเลยนะเจ้า ต๋ามความเหมาะสมแล้วก็ต๋ามความชอบเลยนะเจ้า แต่ละขบวนนะเจ้า ถ้าดูงามๆ นะเจ้า ก็จะมีพานพุ่มดอกไม้ พานหมาก พานพลูนะเจ้า ต๋ามขนบธรรมเนียมประเพณีของคนตังเหนือเนาะ ตี้เปิ้นจะต้องมีขันหมากขันพลูนะเจ้า เพื่อมาสักการะบูชานะเจ้า ดอกไม้ธูปเทียนนะเจ้า บางคนนี่บ่ได้ถือพานพุ่มนะเจ้า เปิ้นก็จะทำสวยดอกไม้เนาะ ก็จะมีข้าวตอกดอกไม้นะเจ้า มีธูปเทียนเป๋นสวยมานะเจ้า ตรงนี้ก็เป๋นนายอำเภอแม่ใจนะเจ้า นายอำเภอพิรัชจันทิมานะเจ้า เปิ้นก็ก่ำลังจะไปวางพานพุ่มนะเจ้า จากนั้นนะเจ้า ขบวนก็เริ่มเข้ามาติ๊กๆ แล้วนะเจ้า จังหวัดพะเยานะเจ้า เป๋นจังหวัดตี้แยกออกมาจากจังหวัดเจียงฮายนะเจ้า เมื่อปี๋ พ.ศ. 2520 นะเจ้า แต่ในจังหวัดพะเยานี่ก็จะมีเก้าอำเภอตวยกั๋นนะเจ้า ได้แก่อำเภอเมือง อำเภอแม่ใจ อำเภอภูกำยาวนะเจ้า แล้วก็อำเภอดอกคำใต้ อำเภอปง อำเภอเชียงม่วน อำเภอเชียงคำ แล้วก็ภูซางนะเจ้า ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป๋นจังหวัดพะเยานะเจ้า แล้วก็มีเขตพื้นที่ติดกับลาวตวยนะเจ้า นั่นก็คือเขตอำเภอภูซางนะเจ้า ก็ติดกับเมืองคอบของประเทศลาวนะเจ้า ตรงนี้ก็จะมี ด่านตวยนะเจ้า ด่านบ้านฮวกนะเจ้า เป๋นด่านผ่อนปรนเนาะ ก็สามารถตี้จะไปแอ่วได้นะเจ้า แต่คนจังหวัดพะเยานะเจ้า บ่ต้องถือพาสปอร์ตนะเจ้า สามารถตี้จะข้ามไปได้เลยนะเจ้า แต่ว่าคนต่างจังหวัดตี้มายังจังหวัดพะเยาก็ต้องใจ๊พาสปอร์ตนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นอนุสาวรีย์พญางำเมืองนะเจ้า สูงสง่าตระการต๋านะเจ้า ทุกๆ วันตี้ 5 มีนาของทุกปี๋นะเจ้า เปิ้นก็จะทำก๋านบวงสรวง แล้วก็มีงานพ่อขุนตวยนะเจ้า ทีมนี่ม่วนนะเจ้า มีก้องมีก๋องนะเจ้า วัฒนธรรมของคนจาวเหนือเนาะ ก็จะดูว่าจะมีตุงนะเจ้า แล้วก็มีถุงตี้เปิ้นสะปายนะเจ้า หรือว่าย่ามนั่นเองนะเจ้า ก็เอาสะปายติดตั๋วไปนะเจ้า ซึ่งใจ๊เป๋นกระเป๋า แล้วก็เป๋นสัมภาระใส่ของอะหยังมากมาย สัมภาระต่างๆ ใส่ในหั้นได้หมดเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะชนเผ่าเนาะ เปิ้นก็แสดงวัฒนธรรมของเปิ้นนะเจ้า ก็จะมีหน้าไม้นะเจ้า เพราะว่าทุกๆ ปี๋นี่ แต่ละชนเผ่าก็จะมีงานประจ๋ำปี๋ของตั๋วเก่านะเจ้า ม่วนเน่อ ใผตี้มีโอกาสมาแอ่วจังหวัดพะเยา ประมาณวันตี้ 30 นะเจ้า เปิ้นก็จะมีก๋านละเล่นนะเจ้า เป๋นปี๋ใหม่ม้ง ปี๋ใหม่เมือง ปี๋ใหม่ของชนเผ่านะเจ้า รวมไปเถิงวันตี้ 31 ธันวาของทุกปี๋นะเจ้า เปิ้นก็จะมีตักบาตรสองแผ่นดินไทยลาวตวยนะเจ้า ใผตี้ยังบ่เกยไปนะเจ้า ก็มาได้นะเจ้า มาตักบาตรสองแผ่นดินได้นะเจ้า เพราะว่าประเทศลาวนะเจ้า เปิ้นก็จะข้ามด่านบ้านฮวกมาตักบาตรตี้ประเทศบ้านเฮานะเจ้า ก็คือประเทศไทยนะเจ้า ตี้ด่านบ้านฮวก อำเภอภูซางนะเจ้า ตี้ด่านก็จะมีก๋านขายของนะเจ้า ก็จะมีของจากท้องถิ่นประเทศลาวนะเจ้า ประเทศไทย เอามาขายเต็มไปหมดเลยนะเจ้า ใผตี้ยังบ่เกยไปนะเจ้า เดี๋ยวสิ้นปี๋นี้คำหล้าก็ขอเจิญมาแอ่วได้เลยนะเจ้า บรรยากาศกว๊านพะเยายามเย็นก็งามๆ นะเจ้า แต่ว่ามืดไปหน้อยนึ่งนะเจ้า แต่ก็บ่เป๋นหยังนะเจ้า ยังบ่เถิงขั้นอันตรายนะเจ้า ต๋อนนี้จ้างฟ้อนนะเจ้า ตี้เข้ามาอยู่ในพิธีนะเจ้า อยู่ในลานอนุสาวรีย์พญางำเมืองนะเจ้า ก็นั่งรอหื้อขบวนเปิ้นแล้วนะเจ้า รอขบวนเปิ้นแล้ว เปิ้นก็จะประกอบพิธีนิดหน่อยนะเจ้า จากนั้นก็จะทำก๋านฟ้อนรำถวายพญางำเมืองของเฮานะเจ้า แต่ละขบวนแต่ละอำเภอนี่บ่น้อยหน้ากั๋นเลยนะเจ้า งามงามนะเจ้า ทุกคนนี่ก็ต่างเต็มอกเต็มใจ๋ ตั้งอกตั้งใจ๋มาไหว้สาพญางำเมืองของเฮานะเจ้า ผู้เป๋นกษัตริย์ปกป้องฮักษาจังหวัดพะเยา หรือว่าอาณาจักรภูกำยาวในอดีตตี้ผ่านมานั่นเองนะเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นพานพุ่มนะเจ้า พานหมาก พานพลูนะเจ้า พานดอกไม้ต่างๆ ตี้เปิ้นเอามาไหว้นะเจ้า ต๋อนนี้ก็จะมีทีมเจ้าหน้าตี้นะเจ้า จัดวางอยู่นะเจ้า ก็คืออำเภอละสองพุ่มสองพานนะเจ้า ต๋อนนี้ภายในงานก็พร้อมแล้วนะเจ้า มีท่านอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะเจ้า มาเป๋นประธานในพิธีในวันนี้ด้วยนะเจ้า ก็วางพานพุ่มนะเจ้า แล้วก็จุดธูปเทียนนะเจ้า ถวายแด่พญางำเมืองของจังหวัดพะเยาเฮานะเจ้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะเจ้า แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจ๋นะเจ้าเนาะ ประกอบพิธีเสร็จแล้วนะเจ้า หลังจากนี้นะเจ้า เปิ้นก็จะทำก๋านฟ้อนรำอย่างเต็มตี้นะเจ้า แต่ว่าในระหว่างตี้ประกอบพิธีนี้นะเจ้า ก็สงบนิ่งนะเจ้า บางคนก็อธิษฐานนะเจ้าว่าจะขอหื้อบ้านเมืองสงบ หรือว่าร่ำรวย หรือว่าอะหยังก็แล้วแต่นะเจ้า ในช่วงนี้ก็ว่ากั๋นไปนะเจ้า ตอนนี้พิธีก๋านได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะเจ้า ก็ก่ำลังตั้งแถวกั๋นจะฟ้อนรำต่อ แต่เฮาก็มาดูนางงามพะเยาก่อนนะเจ้า ตี้จะขึ้นประกวดประมาณวันตี้ 8 มีนาคมนี้นะเจ้า ไปเชียร์กั๋นได้ตี้สวนสุขภาพเทศบาลเมืองพะเยานะเจ้า อันนี้หน้าค่าต๋าของนางงามหรือว่าสาวเมืองพะเยานะเจ้า เอาละเจ้า ตอนนี้เปิ้นก็ตั้งแถวกั๋นเรียบร้อยแล้วนะเจ้า คำหล้าอยู่ตรงตี้ละอ่อนวิทยาลัยพยาบาลจังหวัดพะเยานะเจ้า เปิ้นก็เริ่มฟ้อนกั๋นตุ้งนองตุ้งนองนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาฟ้อนแล้วก็เฮามาฟังเสียงฟ้อนกั๋นดีกว่าเจ้า